สวัสดีครับทุกท่านครับ อำเภอพิบูลรักษ์นะครับ จะพาเข้าไปดูอำเภอพิบูลรักษ์จังหวัดอุดรธานีนะครับ นะครับอำเภอพิบูลรักษ์จังหวัดอุดรธานี ห่างจากจังหวัดอุดรธานีประมาณ 37 กิโลเมตรนะครับ อำเภอพิบูลรักษ์นะครับ ที่ตั้งและอาณาเขตของอำเภอพิบูลรักษ์นะครับ อำเภอพิบูลรักษ์มีอาณาเขตติดต่อกับอำเภอข้างเคียงดังนี้นะครับ ทิศเหนือติดกับอำเภอเพ็ญ และอำเภอบ้านดุงนะครับ ทิศตะวันออกติดกับอำเภอทุ่งฝนนะครับ ทิศใต้ติดกับอำเภอหนองหานนะครับ ทิศตะวันตกติดกับอำเภอเพ็ญนะครับ นี่ครับอำเภอพิบูลรักษ์ จังหวัดอุดรธานีนะครับ เป็นอำเภอที่อยู่กึ่งกลางของ เขตจังหวัดอุดรธานีนะครับมีอำเภอในจังหวัดอุดรธานีล้อมรอบนะครับ ก็จะเป็นอำเภอเพ็ญ อำเภอบ้านดุง อำเภอทุ่งฝนอำเภอหนองหานนะครับ อำเภอพิบูลรักษ์แบ่งเขตการปกครองออกเป็น3ตำบล37หมู่บ้านนะครับ ก็คือ1ตำบลบ้านแดงมี15หมู่บ้าน 2ตำบลนาทรายมี11หมู่บ้าน 3ตำบลดอนกลอยมี11หมู่บ้านนะครับ คำขวัญของอำเภอพิบูลรักษ์นะครับ หลวงปู่พิบูลนามลือเรื่อง เมืองคนดี ประเพณีโคมลม แหล่งอุดมปลาห้วยหลวงโชติช่วงผ้ามัดหมี่ย้อมครามนะครับนี่ครับคือ คำขวัญของ อำเภอพิบูลรักษ์นะครับ ประวัติการตั้งอำเภอนะครับ วันที่1เมษายนพ.ศ. 2535 แยกเป็นกิ่งอำเภอพิบูลรักษ์นะครับ วันที่11ตุลาคมพ.ศ. 2540 ยกฐานะเป็นอำเภอพิบูลรักษ์จังหวัดอุดรธานีนะครับ ก็คือ เป็นกิ่งอำเภอปีพ.ศ. 2535 นะครับ มาเป็นอำเภอพิบูลรักษ์ปีพ.ศ. 2540 นะครับ อำเภอพิบูลรักษ์จังหวัดอุดรธานีนะครับ เนี่ยครับบรรยากาศของอำเภอพิบูลรักษ์จังหวัดอุดรธานีนะครับ นี่ครับก็คือวัดพระแท่นนะครับวัดพระแท่น วัดคู่บ้านคู่เมืองของอำเภอพิบูลรักษ์นะครับ จะเห็นองค์พระพุทธรูปขนาดใหญ่นะครับองค์สีเหลืองกับองค์สีขาวนะครับ คือที่วัดพระแท่นนะครับ อยู่ในเขตเทศบาลอำเภอพิบูลรักษ์นี่แหละครับ เนี่ยครับวัดพระแท่นนะครับ เป็นวัดที่อยู่ในอำเภอพิบูลรักษ์เนี่ยครับนอกจากนั้นแล้วก็จะมีวัดโนนสว่าง วัดศรีแก้ว วัดป่าสามัคคีสันติธรรม วัดโพธาราม วัดโพชัย วัดจุมพลประชาสรรค์ วัดชัยวานวัฒนา วัดป่าทองธรรมนิมิตรพวกนี้นะครับ งานเทศกาลสำคัญอีกอย่างหนึ่งของอำเภอพิบูลรักษ์นะครับ ก็คืองานเทศกาลโคมลมนะครับ โคมลมนะครับ อำเภอพิบูลรักษ์จังหวัดอุดรธานี ก็ชมการปล่อยโคมลมนะครับ การแข่งขันกีฬาพื้นบ้านนะครับ และการแสดงสินค้าจากกลุ่มแม่บ้าน และการทอผ้ามัดหมี่ย้อมครามนะครับ จากภูมิปัญญาชาวบ้าน จัดขึ้นระหว่างช่วงเดือนธันวาคมของทุกปีนะครับ อำเภอพิบูลรักษ์ก็ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกของจังหวัดอุดรธานีนะครับ ห่างประมาณ 30-40 กิโลเมตรนะครับ ก็มีประเพณีวัฒนธรรมอันเก่าแก่ของชาวอีสานนะครับ ที่มีการสืบทอดกันมายาวนานจนกลายเป็นประเพณีท้องถิ่นไปแล้วนะครับ คือโคมลมนะครับ ปล่อยโคมลม ชาวบ้านในท้องถิ่นนี้ยังคงถือปฏิบัติสืบเนื่องกันมาทุกๆปี ในช่วงเทศกาลวันออกพรรษา เดือน 11 คือประเพณีปล่อยโคมลมนี่แหละครับ และโคมไฟนะครับ ชาวบ้านจะร่วมกันทำโคมลม และโคมไฟปล่อยขึ้นสู่ท้องฟ้านะครับ ทั้งในเวลากลางวันและกลางคืน ด้วยคติความเชื่อของชุมชนที่ว่าการปล่อยโคมลมและโคมไฟนั้น เป็นการส่งเหล่าเทวดาอารักษ์กลับขึ้นสู่สวรรค์หลังจากได้ทำหน้าที่ลงมาช่วยปกปักรักษาชาวบ้านให้รอดพ้นปลอดภัยจากเหตุเพศภัยจากพวกปีศาจต่างๆนะครับ ในช่วงเข้าพรรษานะครับ เป็นการปล่อยทุกโศกสิ่งอัปมงคลทั้งหลายให้ลอยไปกับโคมลมด้วยนะครับ ความเชื่อของชุมชนชาวบ้านที่ว่าในช่วงการเข้าพรรษา พระสงฆ์ต้องจำพรรษาอยู่เฉพาะแต่ในวัด ไม่สามารถออกธุดงค์โปรดสัตว์ไปในที่ต่างๆได้ จึงเป็นโอกาสให้ภูตผีปีศาจออกมาสร้างเหตุเพศภัยให้กับชาวบ้านเป็นประจำทุกปี เทวาอารักษ์ที่สถิตอยู่บนสวรรค์จึงลงมาปกปักรักษาชาวบ้านในช่วงเข้าพรรษานะครับ ดังนั้น เมื่อถึงช่วงออกพรรษาชาวบ้านจึงมีการปล่อยโคมลม และโคมไฟ เพื่อเป็นการส่งเหล่าเทวดาเหล่านั้น กลับคืนสู่สวรรค์นะครับ ก็คือสรุปว่า ช่วงเข้าพรรษา3 เดือนนะครับ พระสงฆ์ ก็จำพรรษาอยู่ในวัดนะครับ ไม่ได้ออกธุดงค์ไปโปรดสัตว์ต่างๆนะครับ จึงทำให้ภูตผีปีศาจออกมาอาละวาดนะครับ เพราะว่าไม่มีพระสงฆ์ที่มาปกปักรักษานะครับ เทวดาที่อยู่บนสวรรค์จึงมาอารักษ์แทนนะครับ มาดูแล ชุมชนมาดูแลประชาชนแทนนะครับ ช่วงเข้าพรรษา เมื่อถึงวันออกพรรษาประชาชนก็ พากันไปส่งเทวดาโดยส่งทางเนี่ยครับทางโคมลมและโคมไฟนะครับ ปล่อยลอยขึ้นสู่ท้องฟ้า อันหมายถึงการส่ง เทวดากลับบ้านนะครับ ในอดีต ก็ได้มีการเล่าต่อกันมานะครับ เดิมอำเภอพิบูลรักษ์เป็น เพียงชุมชนบ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง ชื่อว่าบ้านไทยนะครับ ก่อตั้งขึ้นมาโดยหลวงปู่พิบูล เมื่อประมาณ 100 ปีเศษมาแล้ว คือประมาณปีพ.ศ. 2443 โดยมีประวัติสืบต่อกันมา ว่า หลวงปู่พิบูลเป็นพระ ภิกษุธุดงค์มาจาก ภูอากประเทศลาวนะครับ ได้พบกับวัดร้างแห่งหนึ่ง ที่มีโบราณวัตถุเป็นแหล่งศิลาแลง จึงได้ชวนชาวบ้านไทยที่อยู่ใน บริเวณใกล้ๆห้วยหลวงมาช่วยกัน บูรณวัดแห่งนี้นะครับ และได้ตั้งชื่อใหม่ ว่าวัดพระแท่นนะครับ ต่อมาหลวงปู่พิบูลได้ขอให้ชาวบ้าน ไทยอพยพ จากที่ตั้งเดิมมาตั้งบ้านเรือนอยู่บริเวณ ใกล้วัดนะครับ ช่วยกันบูรณะใหม่ และตั้งชื่อชุมชนแห่งใหม่นี้ว่าบ้านแดงนะครับ โดยการ ปกครองขึ้นอยู่ กับอำเภอหนองหานนะครับ ต่อมาเมื่อชุมชนขยายมากขึ้น ก็ได้รับยกฐานะเป็น ตำบลเป็นกิ่งอำเภอและเป็นอำเภอในที่สุดนะครับ นี่ครับประวัติคร่าวๆของ อำเภอพิบูลรักษ์จังหวัดอุดรธานีนะครับ ก็ยังเป็นอำเภอเล็กๆอยู่นะครับ มีอยู่3ตำบลนะครับ แต่ ก็ อากาศก็ดีนะครับ อากาศก็ดีบรรยากาศก็ดีนะครับ ประชาชนส่วนใหญ่ที่อยู่อำเภอพิบูลรักษ์ก็มีอาชีพทำนานะครับ ทำไร่นะครับ ไร่อ้อย ไร่มันสำปะหลังนะครับ ก็มีปลูกยางพารานะครับ ปลูกยางพารา แล้วก็มี สวนมะม่วงนะครับ สวนมะม่วงนะครับ ก็ถือว่าเป็นชุมชนที่อุดมสมบูรณ์อยู่นะครับอำเภอพิบูลย์รักษ์นะครับ เป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดอุดรธานีนะครับ เนี่ยครับอำเภอพิบูลย์รักษ์จังหวัดอุดรธานีนะครับ บรรยากาศก็ดีนะครับ สองข้างทางก็สังเกตก็จะมีต้นยูคาลิปตัสนะครับ ปลูกไว้ ก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับท่านที่ติดตามนะครับ ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ